สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้นะคะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีถั่วงอกนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ มีเต้าหู้ทอดนะคะ นี่เป็นเต้าหู้แข็งนะคะ เอาไปทอดค่ะ มีเลือดนะคะ นี่เป็นเลือดไก่ ต้นหอม พริก กระเทียมสับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงพอนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดจนกระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ กระเทียมเริ่มหอมแล้วก็ใส่เต้าหู้กับเลือดลงไปค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยถั่วงอกนะคะ ก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำมันหอยซีอิ๊ว น้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่านะคะ พริกค่ะ ทีนี้ก็ผัดเข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ผัดถั่วงอกของเรา เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วไปชิมกันค่ะ
<laughs> มันชอบนะครับ เต้าหู้ถั่วงอก นี่เอา one bite ในหนึ่งคำ all in one เดี๋ยวเราร้อนนะเนี่ย อืมอืมอืม อืม อืม อร่อย อืม เลือดร้อนไปนิดนะครับเนี่ยเลือดร้อนเลยทีเดียว <laughs> เลือดมันอมความร้อนนะครับ เต้าหู้ก็อร่อย ถั่วงอกก็กรอบๆอืมเยี่ยมเยี่ยม แจ่มโอเคนะครับ เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ไปกินกับข้าวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบาย เย้วู้ฮู้